สุดช็อก สมบัติ เมทะนีเสียชีวิตแล้วด้วยโรคนี้ หลังจากที่สมบัติ เมทะนี พระเอกตลอดกาลได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลลาดพร้าวเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ได้ไปนวดเท้าระหว่างรอขึ้นเครื่องบินที่สนามบินแห่งหนึ่ง เมื่อกลับมาที่กรุงเทพในวันที่ 26 มีนาคม ก็เริ่มมีอาการไข้ขึ้นสูง เจ็บคอมาก แต่ก็ยังไม่ไปโรงพยาบาล จนกระทั่งวันที่ 27 มีนาคม อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ภรรยาจึงให้รถของโรงพยาบาลมารับตัวจากที่บ้านพักในซอยลาดพร้าว 71 ไปรักษาทันที ตอนแรกที่ข้อเท้าขวามีอาการบวมและอักเสบอย่างมาก แพทย์วินิจฉัยว่าเกิดอาการติดเชื้อในกระแสเลือด และได้ทำการรักษาอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา จนเสียชีวิตในเช้าวันนี้ ซึ่งด้านอุ๊บวิริยะได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัย โดยระบุว่าอาลัยพ่อแอ๊ดสมบัติเมทะนีในวัย 85 ปี พระเอกนอกจอและในจอท่านจะอยู่ในความทรงจำของคนไทยตลอดไปด้วยรักและอาลัย Share NEws ก็ขอแสดงความเสียใจจากการจากไปครั้งนี้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ